จะเห็นว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับ สิ่งที่หลวงพ่อรักที่สุดนะก็อยู่ในคอ
พี่เปียมาเนี่ย สามสิบหก
สถิตณบรมพิธี ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายณบรมพิธี วิมาน เน เม ตุนัน ตุพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณัง
มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ยัมปิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ถือว่าคณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นตัวแทน ครับขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ไปพร้อมก่อนล่วงหน้าที่บริเวณ เททองหล่อพระประธานจะต้องพอดี ถ้าหากว่ามากเกินไปก็เกินมาตรฐาน คอยให้บริการทุกท่านอยู่นะครับ สบายอกสบายใจนะครับ มีเงินมีทองมากมายมหาศาล
ต้องมีอ่า
โพธิยามุ ติวัตโน เอวังตวังวิจโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัล เก สีเสปทวิโภเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก สัพพพุท วาจากัมมังปะทากินา กยานังนันทิวัตโนเอวัง อปลาจิตปัลลังเกติ ปัทวิโภ